เรือ หนึ่งในพาหนะที่อยู่คู่กับมนุษย์มาหลายร้อยปี และพามนุษย์เดินทางไปรอบโลก แต่ในท้องทะเลก็มีเรื่องเล่าแปลกประหลาดเกี่ยวกับเรือผีสิงมากมาย จนกลายเป็นตำนานในหลายท้องที่ วันนี้สาระแลนด์จะพาไปดู สิบ ตำนานเรือผีสุดสยอง ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ของเราอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับตำนานเรือผีที่มักปรากฏตัวที่หมู่เกาะชิโลเอ ทางตอนใต้ของประเทศชิลี ตามตำนานของคนท้องถิ่นเล่าว่า เรือผีลำนี้เกิดขึ้นจากดวงวิญญาณของคนจมน้ำในทะเล โดยสาเหตุมาจากสามพี่น้องที่เป็นเงือก หลอกล่อให้เรืออับปาง จนวิญญาณดังกล่าวไม่ผุดไม่เกิด รวมตัวจนกลายเป็นเรือผีในที่สุด บางตำนานก็เล่าว่าเป็นเรือผีที่เกิดจากเวทมนต์หมอผีที่มักจะลักพาตัวชาวประมงและลูกเรือให้กลายเป็นสัตว์ประหลาด เพื่อให้เป็นทาสทำงานเป็นลูกเรือของหมอผี โดยเรือลำนี้จะปรากฏให้เห็นเป็นเรือใบโบราณขนาดใหญ่ เต็มไปด้วยดวงไฟพร้อมกับเสียงดนตรีและเสียงคนหัวเราะจำนวนมากมาย หลังจากที่มันปรากฏตัว เรือลำนี้ก็จะหายไป หรือไม่ก็จมดิ่งไปใต้ทะเล เอส เอส วาเลนเซีย เป็นเรือกลไฟที่ประสบภัยจนเรือจมอยู่นอกชายฝั่งแวนคูเวอร์ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหก เรือได้เผชิญสภาพอากาศที่เลวร้ายใกล้แหลมเมนโดซิโน ทำให้เรือสูญเสียการบังคับ แล้วไปชนกับแนวหินปะการังจนน้ำเข้าเรือ ลูกเรือและผู้โดยสารได้พยายามสละเรือแล้วหนีโดยใช้แพชูชีพ ซึ่งมีผู้โดยสารในแพชูชีพหายไปในช่วงเวลานั้น เพราะเหตุการณ์ที่แพชูชีพแตก ส่งผลให้ผู้โดยสารกว่า หนึ่งร้อยสามสิบหก คนเสียชีวิต ซึ่งส่วนมากเป็นเด็กและผู้หญิง เหลือรอดเพียงแค่ สามสิบเจ็ด คนเท่านั้น ห้า เดือนต่อมา ชาวประมงอ้างว่าพวกเขาพบโครงกระดูกแปดโครงบนเรือชูชีพ อยู่ในบริเวณใกล้จุดเกิดเหตุที่เรือล่ม แต่แล้วเมื่อมีการค้นหาก็กลับไม่พบอะไรเลย นอกจากนั้นยังมีชาวเรือพบว่าเรือกลไฟวาเลนเซียล่องลอยอยู่แนวปะการังใกล้เกาะแวนคูเวอร์ ยี่สิบเจ็ด ปีต่อมาก็ยังมีรายงานว่าพบเรือและแพชูชีพผีอยู่ในบริเวณนั้นเป็นระยะระยะ ในเดือนกุมภาพันธ์ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด เรืออเมริกันได้รับข้อความแปลกประหลาดจากเรือบรรทุกสินค้าของชาวดัตช์ ในขณะที่เดินทางไปบริเวณช่องแคบมะละกา นอกชายฝั่งของประเทศมาเลเซีย โดยข้อความระบุว่า สมาชิกทั้งหมดบนเรือกำลังจะตาย ก่อนปิดท้ายด้วยคำว่า ฉันตาย และเมื่อคนในเรืออเมริกันได้รับข้อความนี้ ต่างรีบแล่นเรือไปอย่างรวดเร็วเพื่อช่วยเหลือ หากแต่สิ่งที่พวกเขาเจอในเรือดังกล่าว ก็คือลูกเรือทั้งหมดและกัปตันเรือต่างเสียชีวิต ตาของพวกเขาเบิกโพลง ใบหน้ามองไปยังดวงอาทิตย์ บางคนเอามือชี้ไปยังสิ่งที่มองไม่เห็น และใบหน้าของเขาทุกคนแสดงสีหน้าหวาดกลัวสุดขีด แม้แต่สุนัขบนเรือก็ตาย ระหว่างที่เรืออเมริกันกำลังลากเรือลำนี้กลับเข้าสู่ชายฝั่ง ก็ได้เกิดไฟลึกลับ ทำให้ต้องตัดโซ่ที่ล่ามเรือลำนี้ออก และเรือเจ้าปัญหาก็เกิดระเบิดขึ้น และจมหายไปในท้องทะเล ซึ่งเรื่องราวเหล่านี้ยังคงเป็นปริศนาที่หาข้อสรุปไม่ได้ บางคนบอกว่าเรือลำนี้อาจถูกโจมตีโดย ยู เอฟ โอ แต่คนที่ไม่เชื่อก็บอกว่าอาจเกิดพิษจากคาร์บอนมอนอกไซด์ หรือเรือบรรทุกสินค้าขนวัสดุอันตรายต้องห้ามที่ผิดกฎหมาย จำพวกพิษเป็นต้น ที่ทำให้เขาหายใจไม่ออก แต่จนถึงทุกวันนี้เรื่องที่เกิดขึ้นบนเรือก็ยังคงเป็นปริศนาต่อไป คารอล เอ เดียริง เป็นชื่อเรือของเรือใบคูเนอร์ ซึ่งถูกดัดแปลงเป็นเรือพาณิชย์ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด เรือลำนี้ถูกพบเกยตื้นในแหลมเฮเตอราส ทางทิศเหนือของคาโรไลนา หลังจากที่เดินทางขนส่งถ่านหินในทวีปอเมริกาใต้ที่รีโอเดจาเนโร จากการตรวจสอบพบว่าลูกเรือบนเรือหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย อุปกรณ์หลายชิ้นบนเรือยังคงใช้ได้ แต่อุปกรณ์นำทางและสมุดจดรายการต่างๆหายไป ในห้องครัวของเรือพบว่ายังมีอาหารบางอย่างได้ถูกเตรียมไว้ สุดท้ายเรือลำนี้ก็ถูกปลดและทำลายทิ้งโดยระเบิด เพื่อป้องกันไม่ให้กลับมาใช้งานได้อีกครั้ง แต่ปริศนาคนหายในเรือนี้ยังถูกกล่าวขาน หลายคนเชื่อว่าลูกเรือและกัปตันเรือลำนี้เป็นเหยื่อของสามเหลี่ยมเบอร์มิวดา เรือเบซิโมถูกสร้างขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ เป็นเรือขนส่งสินค้าบนเส้นทางระหว่างแคนาดาและ阿拉สกา เรือลำนี้จึงออกแบบให้แข็งแกร่งเป็นพิเศษ เพื่อทนต่อสภาพอากาศและสภาพท้องทะเลแถบขั้วโลกเหนือที่เต็มไปด้วยก้อนน้ำแข็ง จนกระทั่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด เรือเบซิโมก็ถูกขังอยู่ในก้อนน้ำแข็งใกล้阿拉สกาและหลังจากที่กัปตันและลูกเรือพยายามหาวิธีมากมายในการแก้ไขปัญหา แต่ปรากฏว่าก็ล้มเหลว กัปตันและลูกเรือจึงต้องออกจากพื้นที่ที่เรืออยู่ เพื่อความปลอดภัยหลังจากเกิดพายุหิมะ จากนั้นเวลาต่อมาเรือก็ถูกทิ้งไว้ และเมื่อคนของบริษัทกลับมาดูอีกที ก็พบว่าเรือขนาดใหญ่ได้หายไปแล้ว และคาดว่ามันคงจมสู่ก้นทะเล หากแต่ว่ามันกลับเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องลึกลับในเวลาต่อมา เมื่อมีคนเห็นเรือเบซิโมแล่นไปมารอบๆ阿拉สกาหลายครั้ง และหายไปทุกครั้งอย่างไร้ร่องรอย และหลายครั้งที่มีคนเห็นมันติดผืนน้ำแข็ง ก่อนที่จะหายไปเมื่อละสายตา จนมันถูกเรียกขานว่าเรือปีศาจแห่งอาร์กติก และครั้งสุดท้ายที่มันปรากฏขึ้นก็คือปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ในสภาพที่มันกำลังหลุดออกจากพื้นน้ำแข็ง阿拉สกา และหายไปตลอดกาลจวบจนถึงปัจจุบัน และไม่มีใครรู้ว่าเรือเบซิโมหายไปไหนในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า เรือล่าวาฬลำหนึ่งชื่อเฮราได้สะดุดพบกับเรือออกตาเวียสเข้าโดยบังเอิญ นอกชายฝั่งกรีนแลนด์ สภาพเรือที่เห็นนั้นมีน้ำแข็งจับตัว ไม่สามารถไปไหนได้ โดยเรือลำนี้เป็นเรือที่ออกจากประเทศอังกฤษเมื่อปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด และหายสาบสูญไปถึง สิบสาม ปีแต่ตอนนี้มันปรากฏขึ้นมาอีกครั้งต่อหน้าลูกเรือเฮราว ซึ่งกัปตันและลูกเรือได้ไปสำรวจเรือดังกล่าว ก็พบร่างของลูกเรือนอนเสียชีวิต อยู่บนที่นอนคลุมร่างกายด้วยผ้าห่มหนา ร่างกายถูกแช่แข็งเหมือนอยู่ในสภาพที่เย็นจัด นอกจากนี้ยังพบเด็กผู้หญิงที่เสียชีวิตคลุมผ้าห่มเหมือนลูกเรือเช่นกันส่วนกัปตันเรือเสียชีวิตในลักษณะคว่ำหน้าทับสมุดบันทึกเดินเรืออยู่ ในมือถือปากกาเหมือนจะเขียนอะไรบางอย่าง มีกองไม้ถูกเหลาไว้ แสดงให้เห็นถึงความพยายามที่จะจุดไฟเป็นครั้งสุดท้าย เมื่อพวกเขาอ่านบันทึกเรือก็ตกใจมาก เพราะว่าบันทึกดังกล่าวบอกว่าเรือนั้นเริ่มจับตัวเป็นน้ำแข็งในขณะที่เรืออยู่ตอนเหนือของ阿拉สกาเมื่อเดือนพฤศจิกายนคริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง แสดงให้เห็นว่าเรือลำนี้หายสาบสูญและเดินทางอย่างไม่มีจุดหมายมานานถึง สิบสาม ปี มันสามารถแล่นเรือได้อย่างไร ในเมื่อลูกเรือทั้งลำเสียชีวิตหมดแล้ว นอกเสียจากลูกเรือกับกัปตันเป็นผี ก่อนที่เรือจะหยุดลงเพราะติดน้ำแข็งที่เกาะกรีนแลนด์ และทุกวันนี้ก็ไม่มีใครรู้เส้นทางเดินเรือที่แท้จริง ของเรือที่เผชิญโศกนาฏกรรมดังกล่าวอีกเลย โจยิต้าเป็นชื่อเรือยอชต์ที่มีขนาดความยาวกว่า ยี่สิบเอ็ด เมตร ถูกสร้างขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด เรือลำนี้ได้เปลี่ยนเจ้าของมาหลายคน จนกระทั่งถูกทำให้กลายเป็นเรือประมงเช่าเหมาลำในที่สุด และเรื่องราวลึกลับก็เริ่มต้นขึ้น เมื่อวันที่ สาม ตุลาคมในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า เรือบรรทุกผู้โดยสารกว่า ยี่สิบห้า ชีวิตบนเรือลำนี้ได้หายไปอย่างลึกลับในแปซิฟิกตอนใต้ โดยเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณ ห้านาฬิกา เรือได้ออกเดินทางจากท่าเรือไปยังหมู่เกาะโตเกลา บนเรือประกอบไปด้วยเจ้าของเรือพร้อมลูกเรือ สิบหก คน และผู้โดยสาร เก้า คน หนึ่งในนั้นมีศัลยแพทย์ชื่อดัง คืออัลเฟรดแอนดี้เดนิสพาสันรวมอยู่ด้วย ต่อมาวันที่ หก ตุลาคม เรือก็ถูกระบุว่าค้างชำระหนี้ แต่กระนั้นมันก็ได้หายไป โดยไม่มีการติดต่ออีกเลย ทำให้มีการค้นหาทางอากาศครั้งใหญ่ ครอบคลุมพื้นที่น่าจะเป็นไปได้ถึง สองแสนหกหมื่น ตารางกิโลเมตร ในมหาสมุทร แต่ก็กลับไม่พบเรือดังกล่าวเลย จนกระทั่ง ห้า สัปดาห์ต่อมา ในวันที่ สิบ พฤศจิกายน เรือก็ถูกพบแถวเส้นทางเดินเรือจากซูวาไปฟูนาฟูติ ในสภาพจมเป็นบางส่วน และเครื่องยนต์เกิดความเสียหาย และไม่มีร่องรอยเกี่ยวกับผู้โดยสารหรือลูกเรือ สินค้าที่หนักกว่า สี่ ตันก็ได้หายไป ส่วนหลักฐานบนเรือก็มีนาฬิกาบอกเวลาที่หยุดเวลาประมาณ สี่ทุ่มยี่สิบห้า แสดงให้เห็นว่าเป็นเวลาที่เกิดเหตุ และน่าจะเป็นตอนกลางคืน วิทยุเรือถูกปรับเพื่อขอความช่วยเหลือสากล และมีการพบกระเป๋าแพทย์บนดาดฟ้า ข้างในมีผ้าพันแผลและมีดผ่าตัดที่เปื้อนเลือด เรื่องราวของเรือลำนี้ยังคงเป็นความลึกลับจนถึงปัจจุบัน โดยทฤษฎีที่นิยมมากที่สุดก็คือ โจรสลัดฆ่า และร่างกายของพวกลูกเรือถูกโยนลงน้ำ ไม่ก็ถูกลักพาตัว หรือทั้งหมดตั้งใจที่จะโกงเงินเพื่อเอาเงินประกัน เรื่องราวของเรือลำนี้เริ่มต้นขึ้นในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด กัปตันเรือเลดี้โลวีบอน ชื่อว่าไซมอนพิล ได้ตัดสินใจเอาเรือออกมา เฉลิมฉลองงานแต่งงานของเขาที่นอกชายฝั่งอังกฤษ โดยความเชื่อดั้งเดิมก็คือ หากเรานำผู้หญิงขึ้นเรือ จะนำความหายนะสู่เรือ และปรากฏว่าก็เป็นเช่นนั้นจริงๆ เมื่อต้นหนประจำเรือคนหนึ่ง เกิดไปหลงรักภรรยาของกัปตันเรือไซมอนเข้า ทำให้เขาเกิดความริษยา โกรธ และหึงหวง และในวันเดียวกันนั่นเอง ในขณะที่กัปตันหนุ่มและแขกกำลังเฉลิมฉลองงานแต่งงานที่ด่านฟ้า ต้นหนเรือได้บังคับเรือที่จะเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ และผลสุดท้าย เรือก็เกิดอุบัติเหตุที่แหลมกู๊ดวิล ทางชายฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศอังกฤษ ทุกคนบนเรือเสียชีวิต หลังจากนั้นเป็นต้นมาในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ของทุกๆ ห้าสิบ ปี เรือเลดี้โลวีบอนจะปรากฏตัวในฐานะเรือผี ครั้งแรกปรากฏขึ้นในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด ต่อมาในปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบแปด หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบแปด หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด ในลักษณะที่แตกต่างกันออกไป เช่น เรือในรูปร่างซากปรักหักพัง หรือมีแสงสีเขียวประหลาด อย่างไรก็ตาม มีบันทึกไว้ว่า ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ครบรอบ ห้าสิบ ปีที่เรือต้องปรากฏ แต่ในปีนี้กลับไม่มีรายงานการปรากฏตัวของเรือแต่อย่างใด แต่กระนั้นแล้ว มันก็ยังคงเป็นตำนานที่มีชื่อเสียงของเรือผียุโรปอยู่ดีในวันที่ ห้า ธันวาคม ปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง เรือบรรทุกสินค้าสัญชาติอังกฤษชื่อ เดอีกาเซีย เห็นเรือแมรี่เซเลส เรือใบสองเสาขนาด หนึ่งร้อย ฟุตลำหนึ่ง ที่ไม่มีคน และล่องลอยอย่างไม่มีจุดหมายกลางทะเลมหาสมุทรแอตแลนติก เรือลำดังกล่าว แล่นจากนิวยอร์กสู่เจนัวในวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน โดยสมาชิกเรือประกอบไปด้วยกัปตันบริก ภรรยาซาร่า ลูกสาวโซเฟีย และลูกเรือรวมเป็น สิบเอ็ด คน ในเวลาต่อมาก็มีการสำรวจเรือแมรี่เซเลส ก็พบว่าไม่มีร่องรอยของคนอยู่บนเรือ อีกทั้งสภาพในเรือก็น่าพิศวง เพราะทุกอย่างบนเรืออยู่ในสภาพที่ราวกับเพิ่งมีคนอยู่ได้ไม่นาน ที่โต๊ะอาหารของกัปตันยังคงพบร่องรอยไข่ลวกกระเทาะเปลือกทิ้งไว้ โดยยังไม่ได้ตักรับประทาน ขนมปังและจานซุปยังคงวางอยู่บนโต๊ะ ไปถูกวางไว้รอจุดไฟ รองเท้าบูทถูกวางทิ้งทั้งๆที่ยังขัดค้างไว้อยู่ รูปการบ่งบอกชัดเจนว่าสละเรือเป็นไปอย่างเร่งรีบ โดยไม่ได้มีการเตรียมตัวมาก่อน นอกจากนั้น สภาพห้องของเรือส่วนใหญ่ถูกรื้อกระจัดกระจาย ของหลายชิ้นตกแตกเต็มพื้น เหมือนมีเหตุต่อสู้กันบนเรือ แต่กระนั้นสินค้าที่ยังเป็นสุรายังอยู่ปกติ บันทึกเดินเรือถูกฉีกขาดไปหลายหน้า แต่ก็ไม่มีร่องรอยว่าคนทั้งหมดบนเรือหายไปไหน และที่น่าตกใจก็คือ วันสุดท้ายที่มีการบันทึกไว้ คือวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน หรือประมาณ สิบ วันก่อนหน้านี้ หากตำแหน่งเรือปัจจุบันจะพบว่า เรือแมรี่เซเลส กางใบแล่นมาโดยปราศจากคนบังคับเกือบ หนึ่งร้อย ไมล์ และมีหลายทฤษฎีที่อธิบายเรื่องลึกลับที่เกิดขึ้น เช่น คนบนเรือถูกฆ่าโดยโจรสลัด หรือได้รับประทานอาหารที่ปนเปื้อนเชื้อราจนประสาทหลอนและเสียสติ หรืออาจจะเกิดจากผีและสัตว์จากท้องทะเล หรือไม่ก็มนุษย์ต่างดาวลักพาตัว แต่ทฤษฎีที่หลายคนยอมรับมากที่สุดก็คือ เรือแมรี่เซเลสเผชิญกับพายุหรือคลื่นลมแรง ทุกคนเลยตัดสินใจสละเรือ และต่อมาพวกเขาเสียชีวิตในทะเลทั้งหมด แต่ข้อสันนิษฐานนี้ก็ไม่สามารถไขปริศนาของมันได้ จนเรือถูกขายต่อไป และท้ายที่สุดมันก็ถูกจมทิ้ง เพื่อหวังเอาเงินประกันใกล้ๆเกาะเฮติในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสี่ จนกลายเป็นปริศนาที่ไขไม่ออกจนถึงปัจจุบัน Flying Dutchman เรือลำนี้ถูกกล่าวขึ้นครั้งแรกปลายปี หนึ่งพันเจ็ดร้อย ในหนังสือชื่อ Voyage และได้รับความนิยมในยุคนั้น และจากนั้นเป็นต้นมา ตำนานนี้ก็แพร่หลายไปทั่วโลก โดยตำนานมีอยู่ว่า กัปตันชาวดัชคนหนึ่ง ชื่อแวนเดอร์เดเคน ได้นำเรือไปพบสภาพอากาศที่เลวร้ายในแหลมกู๊ดโฮป ประเทศแอฟริกาใต้ เขาได้พยายามที่จะนำเรือผ่าพายุ แต่ไม่เป็นผลจนเรือใกล้อับปาง เขาโกรธมาก เขาเลยสาบานแก่ฟ้าว่า ข้าจะวนเวียนอยู่บริเวณแหลมนี้ตราบฟ้าดินสลาย และแล้วก็เป็นเช่นนั้นจริงๆ เขาและเรือได้กลายเป็นปีศาจที่ต้องคำสาปให้เดินทางในมหาสมุทรชั่วกาล ไม่สามารถเดินทางกลับบ้านได้ ตราบโลกนี้สิ้นสลาย Flying Dutchman ได้รับการบันทึกเป็นเอกสารมาตั้งแต่คริสตศตวรรษที่ สิบเจ็ด และมีรายงานการพบเห็นเป็นครั้งคราว จนถึงคริสตศตวรรษที่ ยี่สิบ เรือ Flying Dutchman มักจะปรากฏตัวในคืนที่มีหมอกหนาทึบ บางครั้งพบเห็นเป็นแสงประหลาดในเวลากลางคืน ในรูปของเรือสำเภาสามใบ และกัปตันผู้ซึ่งยังแต่งกายในแบบศตวรรษเก่า ใบหน้าของเขาบิดเบี้ยว กรีดเสียงหัวเราะบ้าคลั่งชวนขนลุก หลายคนเริ่มมีความเชื่อว่า หายนะมักจะตามมาหากใครที่ได้เห็นเรือลำนี้ เช่นในปีคริสตศักราชที่ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด คนประจำเรือของพระเจ้าจอร์จที่ห้า ได้เห็นเรือลำใหญ่ลึกลับ ปรากฏตัวด้านหัวเรือเมื่อเวลาสี่นาฬิกา และหลังจากนั้นไม่กี่วัน คนประจำเรือคนนั้นก็พลัดตกเสากระโดงเรือเสียชีวิตคาที่ ทุกวันนี้ก็ยังมีคนกล่าวอ้างอยู่เสมอว่าเห็นเรือ Flying Dutchman ยังคงแล่นอยู่อย่างเดียวดายกลางทะเล ด้วยรูปลักษณ์อันน่าเศร้าและสยดสยองอยู่ ในขณะที่นักวิทยาศาสตร์ได้อธิบายปรากฏการณ์ Flying Dutchman ว่าเป็นปรากฏการณ์ทางแสงที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ เป็นมิราจหรือฟาตามอนกาน่าที่เกิดจากการหักเหและการสะท้อนที่พบเห็นในทะเลนั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างครับกับ สิบ ตำนานเรือผีสุดสยองที่เราหยิบมาเล่าให้ฟังกันในวันนี้ ถ้าหากมีข้อมูลผิดพลาดตรงไหนหรือตกหล่นข้อมูลตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับ หากเพื่อนๆเป็นคนชอบฟังเรื่องแนวนี้แล้วเราก็ เพื่อนๆสามารถกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สาระแลนด์ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ